สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่นะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ วันนี้เป็นแม่ควานค่ะ วันนี้
ขออนุญาตขออนุญาต
ขออนุญาตเป็นแม่ควานนะคะ <laughs> น้องวาเลนไทน์เดินตามแม่มา เดินตามแม่มาเลย พ่อพล
แล้วนู่นยังซบก็ยังหอยบ้าบ้างทางไทยเนี่ยครับ
นี่นะคะ บรรยากาศ โอ้โห นั่งบนหลังช้างค่ะ
ทายอยู่ข้างตะเรคลาทายอยู่กับบ้านตะเรจุงกับบ้านตะเรจอยเจ้าเนาะ ทายอยู่แต่
โอ้ มีแต่โคลนเลยนะคะ ดูสิคะ มีแต่โคลนเลย <laughs> มานั่งช้างเที่ยวป่าน้ำมูลด้วยกันนะคะ โอ้ย ดูใจบ้า ใจบ้าเอ้ย
ย่อมมีหางแม่เลย
ดูใจบ้าไม่ยอมหนีห่างแม่ค่ะ แม่ดาวรุ่งจ้า จะปีนกินหญ้าไหนเนาะวันนี้เนาะ โอ้โอ้เข้าป่า เข้าป่า นี่นะคะ บรรยากาศ โอ้ย มานั่งบนหลังช้างด้วยกันนะคะ
รอบตัวอันท้ายของหมวย
โอ้โอ้เดินนำหน้าค่ะ เดินนำหน้าแม่
รอบตัวให้รวย
ดี กรม
สวัสดีครับผมตอนนี้พ่อพลก็ให้แม่ดาวเป็นแม่ควานสักวันหนึ่งครับผมคอยเว้ย
วาเลนไทน์ ขวางหน้าแม่อยู่
สวัสดีครับแม่ควานครับวันนี้ได้เป็นแม่ควานนะครับอีกวัน
สวัสดีค่ะมานั่งช้างด้วยกันนะคะ
อ่า <laughs> นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
สู้ๆค่ะครั้งแรกเลย
ที่ว่าเป็น
จะเป็นแม่ควานแล้ว
ครับเป็นแม่ควานครับ
สู้ๆค่ะ
มีช้างก็จริงอยู่ไม่เคยได้ขี่ช้างเป็นของตัวเองสักทีนะครับมีแต่ให้นักท่องเที่ยวขี่ครับผมอ่าฮะ เป็นความรู้สึกว่าน่าจะน่าจะกลัวด้วยนะครับ
ครั้งแรกนะ
โอเคนะครับตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ป่านะครับ ที่จะไปผูก อ่าแม่ดาวกับน้องน้องวาเลนไทน์นะครับ
โอ้โหนะ โอ้บองตะกอจึงเนี่ยคุณวะ
นี่ครับเป็นพื้นป่าครับ
เข้าป่าแล้วค่ะ
เข้าป่าแล้วครับผม โอ้ยเนื้อหุยนะหุยเราละไว้
ทายโมรุเนียงถึงนี่ละ
โอ้โหโอ้ย อ่านี่นะครับโอ้โหแม่ควานแม่ควานรู้สึกว่าแม่ควานจะกลัว
ควาน แม่ควานครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกครับโอ้คอยคอยนะคอยคอย
ครั้งแรกในการนั่ง นั่ง นั่งบนแม่ดาวรุ่งนะคะ
คอย คอย คอยคอย ปลาจะน่ามุดโปเลยเนาะไหมก็มาล่ะ
ออยซีให้บ้างออยซีสมาร์คุยถ่ายอยู่นะ
อือหือ
สต็อปให้หนู
มีแต่ป่าน้ำเลยครับ มาแล้วครับนี่
แม่ดาวรุ่งจ๋าเข้าดีๆนะจ๊ะ
มาแล้วครับพื้นป่าน้ำนะครับ โอ้โหฮะนี่ครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็มีช่องทางที่ให้เดินอยู่นะครับไม่มีหนามนะครับ แต่ว่าแม่ดาวก็
ดาวรุ่งเอ้ย
นู่นนะครับ กลัวไหมแม่ดาว
ครั้งแรกค่ะก็
กลัวป่ะ
ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
ไม่ค่อยกลัวแม่ดาวบอกว่าไม่กลัวนะครับน้องวาอยู่ข้างหลังด้วยครับเงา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 เออละน้ำน้ำห้ามจะเผาแห้งอุ้ยน้ำบาดอุ้ยน้ำปักลูก
ไม่รู้ไม่รู้แล้วน้ำอะไรผมจะไปอย่างเดียว
เออ
ป้า ผมจะไปอย่างเดียวนำหน้าแม่อย่างเดียวเลยหูยน้ำน้ำนี่เลยมันสิบาทแม่ <laughs> โอ้ยยายยายยายยโอ้ยน้ำน้ำน้
โอ้ย
ำมาถึงป่าแล้ว
มาถึงป่าแล้วครับนู่นครับ
แม่ดาวรุ่งกินหญ้าเลย บันประมาณนาทีเฮ้ย ไปเรื่อยๆ
โอ้ ครับ
นู่นจะเชื่อเชื่อใคร
นู่นครับไปแล้วครับเห็นแต่บรรท้ายสวยๆไปไปนำหน้าเลยครับ
นำหน้า
ไม่ได้รอเลยครับไม่รอเลยครับไม่รอพ่อควานแม่ควานเลยนะครับ
นำหน้าแม่เลยนะ
ไม่รอแม่ดาวรุ่งเลยนะครับ
วาเลนไทน์เอ้ยนำหน้าแม่เลยนะ
ดูสิครับนี่ครับ
มานั่งช้างกันได้นะคะ สนุกมากเลย <laughs> ครั้งแรก
<laughs> ขี่ช้างเที่ยวในป่าครับ
ครั้งแรกของการนั่งช้างของดาว
ที่แบบนี้อันนี้คือวิธีการนั่งช้างแบบถูกวิธีนะครับแบบ อ๋อทุกๆครั้งที่พวกนักท่องเที่ยวมานั่งคือนั่งบนเหล็กหรือว่านั่งบนบนหลังไม้นะครับไม่ได้นั่งช้างครับอันนี้คือนั่งช้างของแท้
โอ้จับมือจับขา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยลูกชายถามแม่ครับ
จ๊ะเอ๋
แม่เป็นจะไงแม่เป็นจะไงยานบ่ยานบ่โอ้ เอาแม่ควานถอยหลังเอาโซ่ลงหน่อยค่ะ
เฮ้ย
แค่ถอยหลังครับเอามือกดถอยหลังเอออ่าอย่างนั้นแหละกล้องยังอ่าเอาลงครับเอาโซ่ลง อ่าลงฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก็ได้ครับลงฝั่งไหนก็ได้ลงฝั่งไหนก็ได้เออเอาที่ฝั่งตัวเองถนัดอ่าลงไปเลยครับ ลงไปเลยครับนั่นนะฮะ อ่าลงไปเรื่อยๆครับลงไปเรื่อยๆครับ อ่าลงไปเลยครับ วันท้ายไปช่วยแม่ดาวลงหน่อยไปละไปเอาโซ่ลงไปลูกไป ช่วยแม่หน่อยไปช่วยแม่หน่อยไปวันท้ายอ่า ลงให้หมดนะครับแม่ดาว นู่นนะครับ วันท้ายไม่สนใจเลยฮะ เออ นู่นครับอยู่นู่นครับ อ่า ลงเสร็จแล้วขี่มาฝั่งนี้ครับแม่ดาวขยับไปข้างหน้าครับ กระดิกขาซ้ายมาทางขวา เออกระดิกขาซ้ายกระดิกขาซ้าย มารุ่งมากระดิกขาซ้ายมาทางนี้ครับ กระดิกขาซ้ายช้างจะหันมาฝั่งนี้กระดิกขาซ้ายเพื่อมันจะมาขวาอ่ามา อย่าเกรงครับอย่าเกรง อย่าเกรงเข้ามา กระดิกซ้ายช้างจะมาขวากระดิกขวาจะไปซ้ายถ้ากระดิกเดินตรงกระดิกสองข้าง
อ่า
กระดิกสองข้างเดินตรงครับ มาแล้วครับมาแล้วพยายามขยับมาข้างหน้านะครับคุณนั่งอย่างนั้นเดี๋ยวก็คว่ำครับ คุณนั่งไม่เต็มที่เออนั่งตรงนั่งให้มันได้เต็มครับ
ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตแม่ดาวจ้า
วันนี้ดาวรุ่งขึ้นดาวรุ่งนะครับผม
ดาวรุ่งขึ้นดาวรุ่ง เอา
อ๋อ
เออเอ้ย
โอ้ย
อึ๊บ
อึบ
อึ๊บ
อึบ เอาลูกชายว่ายังไงลูกชายว่ายังไงลูกชายสนุกไหมนี่อ้า เฮ้ยเล่น
โอ้ย
เล่นอีกแล้วครับเล่นอีกแล้วชายหาดรีสอร์ทหลังนี้ครับวาเลนไทน์กับแม่ดาวรุ่งเหมาครับของ
โอ้ย เอ๊ะ
ของบักลาเด้อ อ๋อมาแล้วครับมาแล้วนู่นมาแล้วครับแม่ดาวรุ่งกับวาเลนไทน์มาแล้ว
โอ้ยตอนใช่
ดาวรุ่งมาแล้วมามามา ดิ่งฝั่งนี้ดิ่งดิ่งมาฝั่งนี้ ดิ่งมาฝั่งนี้อ่ามาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้ว อ่าโอเคแม่ดาวลงไหม ลงไหมจ๊ะ
ลงจ้ะ
อ่าลงจ้าเดี๋ยวนะครับ
ลูกเฮ้ย
แม่ดาวก็ให้ให้อ่าเราลงเราลงบอกให้ช้างเราลงเราลงกดข้างหลังมันกดข้างหลังกดข้างหลังกดข้างหลังเอามือกดข้างหลัง
เก็บ นอนลงนอนลง
นอนลงแล้ว
นอนลง
เฮ้
นี่
นอนลงเจ๊บนอนลงข้างหลังกดข้างหลังกดนอนลงอ๋ออ๋อขาขามาขามาขาขามาหลังมาอีก ตูดมาเร็วๆโดด
ไอ้ชุบ
โอ้โห นี่แหละครับเป็นการเป็นควานครับ
โอ้ย
อ่าการเป็นควานครั้งแรกของเขาครับก็รู้สึกว่า
โอ้ย
โอ้ย
ครั้งแรกในชีวิตแม่ดาวเลยค่ะ
ละกินน้ำลูกปะกินน้ำ
ครั้งแรกในชีวิตแม่ดาวเลยค่ะ
มันทายลงน้ำลูกไป
ก็สนุกนะคะแม่แม่จ๋า <laughs> สนุกค่ะ
โอ้น้ำขึ้นอย่างเยอะเลย
ได้นั่งบน แม่ดาวรุ่งสนุกมากเลย ดูค่ะลูกชาย
น้ำขึ้นอย่างแรงเลยครับสองเมตรแล้ววันนี้ฮะ
โอ้โหน้ำขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ถึง หาดทรายของน้องวาเลนไทน์แล้ว <laughs> น้ำไหลเชี่ยวมากเลยค่ะดูค่ะ
น้ำขึ้นสองเมตรนะแม่อย่างเนี้ย
วันนี้พ่อพลบอกว่าน้ำขึ้นสองเมตรเลยนะคะดูค่ะเขาปล่อยน้ำมาเนาะฝนตก อู้น้ำมาขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ
คือนะเริ่มคลั่งแล้วแล้วปีละปีเมตรเนาะ
เมื่อวานยังไม่ถึงนี่เลยเนาะ
เมื่อวานนี้เราเห็นในนั้นใช่ไหมลูกปลาอยู่เห็นปลาลูกคอกนะเออดูเนี่ย
ใช่ ดูนี่
สองเมตรกับสามเมตรขึ้น
น้ำไหลเชี่ยวมากเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามน้องวาเลนไทน์ยังไม่เยอะเลยจ้า จะได้มีโฆษณาเข้าสักทีค่ะแม่แม่จ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเล็กๆของเราด้วยนะคะ ชมวิถีชีวิตการเลี้ยงช้างของครอบครัววาเลนไทน์นะคะ ผู้ติดตามยังน้อยอยู่เลยค่ะ วาเลนไทน์สนุกใหญ่เลย ช่วยแชร์เป็น
โอ้ยตัก
กำลังแรงใจให้น้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ
ตักตัก ตัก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 
แม่ดาวรุ่งถ้าพ่อพลไม่อาบให้ก็ไม่ไม่ยอมอาบนะ
โยมเลยไม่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 ชอบ
โอ้โหโยนระเบิดลงน้ำด้วยแม่ดาวรุ่ง
ใส่ปุ๋ย
โยนระเบิดลงน้ำด้วยค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยววันหลังแม่ขอไปอาบน้ำให้แม่ดาวรุ่งกับน้องวาเลนไทน์บ้างเด้อ วันนี้แม่แม่ดาวได้ขึ้นนั่งแม่ดาวรุ่งแล้ว
บอกพนมนะเราไทยเคยพูดอะไรครับถ้าเยอะพูดมึงพูดอะไรเนาะ
ก็รู้สึกว่า สนุกดีนะคะ เพลิดเพลิน ใช่ป่ะสนุกไหมลูก วาเลนไทน์สนุกไหมครับโอ้โอ้
อ๋อแล้วลงแก๊บ
โอ้
เดี๋ยวลุง
โอ้โอ้ สนุกใหญ่เลยครับ น้ำลึกมากเลยนะคะตอนนี้ ลงไปลึกๆไม่ได้
เอาลงแก๊บ เอาลง
แม่ดาวรุ่งนอนลงนอนลงเร็ว
เอาลงแก๊บลงแก๊บลง แก๊บลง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 
ขี้โคลนเต็มเลย
แก๊บลง เอาลงแก๊บ แก๊บลง
นอนลงแจบลงคือให้นอนลงนะคะ
นอนลง นอนลงแก๊บแก๊บลงเออแก๊บลงลง
ให้นอนลงจะได้อาบน้ำให้
นอนลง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  ลงมาเอาลงแก๊บ แก๊บลงเออ
อ่า แจบลง แจบลงนี่คือให้นอนลงนะ
เออลงเออเออเออแก๊บหัวลง
แจบลงแจบลง
มิดเลยมิดมิดเลยมิดหัวมิดลงเลย
มุดลง มุดลง อ่า วาเลนไทน์ถูหลังถูหลังให้แม่
อันนี้ก็ขึ้นถูให้อย่างเดียวเลย
ถูหลังให้แม่
ถูถูให้แม่เนาะ
เอาถูหลังให้แม่ โอ้โห ชายวาถูหลังให้แม่ค่ะ วาเลนไทน์ถูหลังให้แม่ น้องทายเอ้ย น้องทายถูหลังให้แม่แล้วลูก เอาถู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 ขี้โคลนเต็มหลังแม่เลยนั่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้าไม่น่าอยู่
ค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ กราบลาทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมความน่ารักของ น้องวาเลนไทน์วิถีชีวิตการเลี้ยงช้างของครอบครัวน้องวาเลนไทน์นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า